แล้วเดี๋ยวเราก็แชร์หากันได้เดี๋ยวพี่ส่งรูปให้
น่ากินนะ
บอกแล้ว
น่ากินมากเลยน่ากินมากเลยค่ะ
เฮ้ย มันไม่แฟร์นะเนี่ย อ่ะอ่ะ
วิดีโอก่อน
แป๋ว กุ้งเธอไม่แฟร์มาสี่คนน่ะ
ฮะ
เนี่ย
ไม่เป็นไรคนละครึ่งก็ได้
มาสี่คนได้สามกุ้งค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยเขาเรียกว่ากุ้งไม่แฟร์ว่ะ
มาแล้วจ้า
อุ้ยทำไมเขายุ่งจังเลยอ่ะ
บอกแล้วร้านเนี้ย อ่านี่เนี่ย
น่ากินมากเลย
หรือรอเดี๋ยวรอจานพวกเธอด้วยเดี๋ยวฉันฉัน
แตกแล้ววันเนี้ยยังไม่อ้วกแตกแล้ว
อืม
ฉันรออาหารพวกเธอเอาไปห้องน้ำก่อนเดี๋ยวอาหารพวกเราเรายังไม่เข้า
พิงจีนค็อกเทลนะคะ
น้อง เอ่อกบให้พี่ถ่ายอันนี้แล้วพี่ส่งให้เอามาไม่แล้วของเธออีกสองก็ฉันถึงบอกฉันรอ
วิดีโอ โอ้ thank you
โอ้
เฮ้ยสวยเฮ้ยลุงนี้ดี
กิน น่ากิน
อืมส่งมาหน่อย ส่งมาหน่อย
อาหารน่ากินมากเลยค่ะ
ส่งเลยนะเปล่านะ ส่งเลยเพราะว่าเดี๋ยวเมาแล้วเดี๋ยว
ส่งมาเลย รอแล้วอ่ะพวกนี้ดีสิ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะแป๋วอ่ะเอ้ยเออน้องกบค่ะอาวางเลยหนึ่งขอถ่ายอาหารรูปหนึ่ง
โอเคโอเคขายเลย
เอาแต่อาหาร
ได้เลยจ้า มาจ้า
เอาแต่อาหาร